สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHO TOYs นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันนะฮะ เป็นงานFiguarts Zero นะฮะ กับตัวยามาโตะทันเดอร์อะไรอะบา กัวก็คืออัศนีนะแปดอัศนีบาทอ่ะอัศนีบาททันเดอร์บาทเหรอนะฮะนี่ก็คือจะเป็นตัวหน้ากล่องนะฮะตัวนี้จะเป็นกล่องใสนะฮะอันนี้เป็นด้านข้างนี่ ด้านหลัง อีกด้านหนึ่งแล้วก็ด้านบนกับด้านล่างนะฮะนี่ไปเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่า นี่ตัวนี้คือจะเป็นท่าที่ค้อนฟาดของ ยามาโตะนะแต่ผมจำชื่อท่าไม่ได้ <laughs> นี่ในกล่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะจะเป็นกล่องใส นี่ ตัวกล่องข้างในเขาก็จะมีลายเป็นแบบเนี่ยเป็นเหมือนเลยลายเปิดสีนะสวยนะแล้วก็หน้ากล่องก็คือจะเป็นเหมือนแบบวีเข้าไปตรงกลางให้ด้วยนะฮะนี่ ตัวนี้กล่องสวย อ่ะส่วนยามาโตะเราจะมาเป็นพลาสติกใสแบบนี้นะฮะเขาจะหุ้มมาทั้งหมดอย่างนี้ให้เลย นี่ อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูดีกว่ามา ตอนนี้ก็คือจะมาเป็นฐาน แปดเหลี่ยม <laughs> นับเหลี่ยมอยู่ นับเหลี่ยมอยู่ฮะแล้วก็จะมีพลาสติกห่อเอาไว้ให้อีกทีหนึ่งแบบนี้นะฮะนี่ ตัวนะครับเขาจะติดมากับฐานเลยตัวนี้น่าจะถอดได้แหละเพราะว่าปกติ Figuarts เขาจะถอดฐานได้นะแต่ผมจะไม่ถอดละกันฐานจะมาเป็นโทนออกชมพูนะฮะนี่ตัวกระโปรงเนี่ยเขาจะเป็นแดงแบบแดงขาวอะแดงแบบซีดๆนะฮะ คือเหมือนจะเป็นกระโปรงแบบซีดๆเพราะว่าน่าจะเป็นเอฟเฟกต์นะฮะ แล้วก็ตัวผมนี่ก็จะแบบผิวไหวเป็นแบบเนี่ยเป็นแบบเหมือนกระจายผมออกมานะฮะแล้วก็จะไล่สีเป็นม่วงขาวเขียวแล้วก็ฟ้าด้านปลาย ตัวเชือกก็จะเป็นสีม่วงขาวตัดอยู่ตรงนี้นะฮะ ชุดข้างในก็จะเป็นสีขาวแล้วก็จะมีสัญลักษณ์มีอะไรอยู่เขาไล่สี นะฮะอ่อนมาเข้มด้านบน ตัวกระบองก็คือจะเป็นแบบมันจะเหมือนโค้งๆด้วยนะแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ตัวสายฟ้า ซึ่งตัวสายฟ้าเขาจะแข็งติดบางส่วนอยู่กับกระบองแล้วก็กับพื้นไว้เลยนะฮะซึ่งมันก็ถ้าเอาจริงๆผมว่ามีสิทธิ์หักง่ายนะมันไม่ได้เป็นแบบอ่อนๆแต่มันจะเป็นแบบแข็งๆเลย นะฮะนี่ ก็คือตัวเนี่ยเอฟเฟกต์มันจะเป็น สายม่วงไล่สีแบบขาวๆม่วงๆขาวๆม่วงๆหมดเลย ที่พื้นก็คือจะมีลักษณะของเอฟเฟกต์ควันอยู่ด้วยนะฮะตัวนี้เอฟเฟกต์มันจะออกเป็นสีชมพูกลืนไปกับตัวของฐานนะฮะฐานเนี่ยก็จะมีหน้ายามาโตะอยู่ครึ่งหนึ่งด้วยนี่จะเป็นตรงนี้นะฮะมีชื่อเขียนคำว่ายามาโตะอยู่ นะฮะแบบนี้ เฮ้ยสวยอยู่ตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะ นี่ ตัวหน้านะฮะ อันนี้หน้าเขาก็จะชัดแบบเป็นกำลังอ้าปากแบบใช้พลังค้อนฟาดเต็มที่นะฮะ นี่ตัวนี้ถ้าเอาไปยืนคู่กับไคโดน่าจะสวยอยู่นะ เท่เลยนะ อันเนี้ย นะฮะเดี๋ยวเราหมุนให้ดูดีกว่ามา ชึบ นี่ ก็คืออันนี้ก็คือจะเป็นท่ากำลังฟาดค้อนออกไปนะฮะ รายละเอียดถือว่าค่อนข้างโอเคเลย Figuarts เนี่ยอย่างที่บอกฮะรายละเอียดมันค่อนข้างโอเคอยู่แล้ว ในระดับราคาประมาณนี้นะฮะนี่ ชึบ ดีดีดีนี่ตัวนี้ดีเลย ทีนี้ความสูงของตัวนะฮะอันนี้ถ้าเราวัดจากในฐานจนถึงปลายผมเนี่ย มันอยู่ที่ 16 เซนนะฮะ ตรงนี้ถึงปลายผมอยู่ 16 เซนคือมันจะไม่ได้สูงมาก แต่ว่ามันจะได้แบบความกว้างนิดนึง เพราะว่ามันจะเป็นท่าลักษณะของการย่อแล้วก็กำลังฟาดขึ้นอยู่นะฮะ ความสูงมันเลยอาจจะไม่ได้สูงมาก แต่ถือว่าเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ย ถือว่าโอเคเลยนะ อันนี้นี่คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่ตัวนี้ยังมีเหลือที่ร้านนะฮะ ถ้าใครสนใจก็ลองทักเข้ามาได้นะฮะ ที่OHHO TOYs ของเรานั่นเอง วันนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูกันอีกตัวหนึ่งนะฮะ ในวันนี้ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ